สวัสดีครับแฟนๆกระแสไทยลีกในช่องกระแสต่างประเทศนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฟุตบอลน้อยเหลือเกินนะครับสำหรับลีกเอเชียเดี๋ยวเลือกเอาที่ อพอมีให้เชียร์แล้วกันนะครับก็คู่แรก สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นนัดแรกนะครับของลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเซาท์เมลเบิร์นนะครับเจอกับเมลเบิร์นไนท์ เซาท์เมลเบิร์นนี่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจบที่รองแชมป์นะครับก็ผลงานเนี่ยแข่งไป ยี่สิบหก นัดมี หกสิบสอง แต้ม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังก่อนลีกจะปิดในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยชนะ สอง แพ้ สาม นะครับ ข้ามมาดูเมลเบิร์นไนท์นะครับจบอันดับที่ สี่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับมีอยู่ ยี่สิบ มีอยู่ สี่สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบหก นัดนะครับ ก็เตะกัน สี่โมงสิบห้า นาทีนะครับจำดีๆเพราะว่าบอลออสเตรเลียเนี่ยเตะเร็วนะครับ ผลงานการพบกันเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาในบ้านของเซาท์เมลเบิร์นเนี่ยเซาท์เมลเบิร์นเอาชนะได้ สองต่อหนึ่ง นะครับส่วนในบ้านของเมลเบิร์นไนท์เมลเบิร์นไนท์แพ้ให้เซาท์เมลเบิร์นไป หนึ่งต่อสอง คู่นี้ก็เป็นเซาท์เมลเบิร์นที่ชนะทั้งไปไปกลับเลยทั้งเหย้าแล้วก็เยือนนะครับ หน้าเสือคู่นี้ เปิดมาให้เซาท์เมลเบิร์นนะครับบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งประตูอาจจะเชียร์ฟรีนะครับสถิติมันก็บอกอยู่แล้วเซาท์เมลเบิร์นเนี่ยชนะทีละหนึ่งลูกนะครับแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่เมลเบิร์นไนท์ในนัดเปิดสนามจะ พลิกล็อกอาจจะเสมอหรือชนะได้เหมือนกันมันคู่คี่สูสีนะครับจบที่สองที่สี่มาเพราะฉะนั้น มันแพงไปนิดนึงครับให้เชียร์ไปที่เมลเบิร์นไนท์แล้วกันนะครับแพ้ถึงที่ก็น่าจะตามสถิติเก่าก็คือไม่เกินหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ อาคู่ถัดมาเป็นริยาดซีซั่นคัพนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับของซาอุแบบถ้วยแบบไม่ใช่ถ้วยแบบจริงจังด้วยนะครับเป็นถ้วยเหมือนเตะโชว์นะครับก็มีไมอามี่ทีมของเมสซี่ด้วยที่เคยแข่งขันในรายการนี้นะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับอัลฮิลาลเจอกับอัลนัสเซอร์นะครับอัลฮิลาลเนี่ยในลีกล่าสุดเนี่ยบุกชนะอัลไฟฮาวมาสองต่อศูนย์ก่อนที่ลีกจะปิดพักในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ตัวดังๆในทีมที่รู้จักกันดีก็คืออาบูราฮีนะครับนั่นคือกองหลังของซาอุดิอาระเบียเชื่อว่าไม่น่าจะพักนะเตะโชว์แบบนี้น่าจะเอาลงนะครับ แล้วก็มีคาริดูคูริบาลีนะครับมีมิดฟิลด์อย่างโมฮัมเหม็ดคาโน่นี่ก็ทีมชาติซาอุดิอาระเบียมีรูเบนเนเวสนะครับนักเตะจากโปรตุเกสมิเลนโควิชซาวิชนะครับส่วนแนวรุกนี่ปึกเลยนะครับมิเชลซาเลมอาดอซารีปีกตัวจี๊ดแนวรุกของซาอุดิอาระเบียแล้วก็อเล็กซานดามิโตวิชนะครับศูนย์หน้าตัวเก่านะครับ ส่วนอัลนัสเซอร์ครับในลีกนัดล่าสุดเนี่ยบุกชนะอันทาวรมา สี่ต่อหนึ่ง นะครับกองหลังก็จะมีอย่างพวกอเมริกลาปอตนะครับอเล็ก เทเลสนะครับมี มิดฟิลด์ก็อย่างมาเซโลโบโซวิชนะครับตัวดังๆอเดสันทาลิสกานะครับโอตาวิโอส่วนแนวรุกก็แน่นอนครับซาดิโอมาเน่กับคริสเตียโนโรนัลโด คู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีกันมากๆนะครับผลงานการเจอล่าสุดในลีกเนี่ยเป็นอัลฮิลาลชนะอัลนัสเซอร์ไปได้ถึงสามต่อศูนย์นะครับนั่นคือการแข่งขันในลีกนะครับ คู่นี้หน้าเสือเปิดมาให้อัลฮิลาลครับเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเสมออาจจะเจ็บนิดนึงเพราะฉะนั้นบอลแบบนี้เตะโชว์แบบนี้แต่ว่าเปิดมาให้เชียร์นะครับ ก็ผมว่าเจ้าบ้านดีกว่าอัลฮิลาลนะครับอัลฮิลาลดูแล้วน่าจะดีกว่านะครับ ชื่อชั้นของนักเตะอาจจะดูคู่ขี้สูสีวัดกันที่ความคมในแนวรุกเท่านั้นแหละครับสำหรับคู่นี้ก็เชียร์ไปที่อัลฮิลาลแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ทุกวันที่นี่นะครับช่องกระแสต่างประเทศในช่วงกระแสไทยลีกครับ